สำหรับเรื่อง mieruko-chan ใครว่าหนูเห็นผี คนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่เนี่ย ก็คงจะหวังกับการกั้นความกลัวของน้องมิกง ไม่ก็ service ที่ผู้กำกับเนี่ยให้มาซะเยอะเลยนะ หมกมุ่นจริงๆ โอกาวะยุกิคุง ขอโทษด้วยละกันนะที่เคยใส่ชื่อผิดตอนคลิปรู้ก่อนดู แต่ว่านะครับ เรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ ก็จะมาชมคุณโอกาวะยูกินั่นแหละ ที่เขาเนี่ยกำกับเรื่องนี้ออกมาได้ดีจริงๆ เนื่องด้วยในตอนที่ สี่ ของอนิเมะนะครับ เป็นตอนที่ได้เฉลยเรื่องราวสุดซึ้งของพุดดิ้งของน้องและคุณพ่อ ซึ่งเรื่องของคุณพ่อนั้นก็ได้มีการทิ้งปมให้คนดูนั้นตังหงิดใจตั้งแต่แรก ๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกนะครับที่น้องมิกงออกจากบ้าน น้องนั้นก็ไม่ได้หันมาสนใจคำบอกลาของพ่อนะครับ ซึ่งช็อตนี้แม่ก็ได้ถอนหายใจด้วยนะ เป็นการหลอกคนดูได้ดีทีเดียว ซึ่งตอนแรกอันนี้เนี่ยเหมือนน้องจะยังไม่เห็นผี ซึ่งมันก็จะลิงก์ไปกับเหตุการณ์ในตอนที่สามนะครับ ที่น้องเนี่ยไม่สนใจคำพูดของพ่อตอนออกจากบ้านมาแล้ว ซึ่งผู้กำกับอย่างคุณโอกาวะยูกินะครับก็พยายามทำให้เรานั้น คิดว่าหลังจากที่น้องพูดว่าไปแล้วนะคะ น้องนั้นจะไม่หันกลับมาคุยกับใครอีกทำให้เรื่องนี้เนี่ยลดความน่าสงสัยลงไม่ได้เปราะหนึ่งเลยล่ะครับ เพราะน้องเนี่ยก็เหมือนทุกคนไม่ใช่แค่พ่อแค่คนเดียว หรือจะเป็นอีกหนึ่งคำใบ้ในตอนแรกที่จะมีแค่โน้ตของคุณแม่ทิ้งไว้ที่บ้าน ซึ่งมันก็แค่ทำให้คนดูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ของเธอนั้นเป็นคนละเอียดกว่า ก็เลยทิ้งโน้ตไว้ให้แค่คนเดียวก็ได้ ซึ่งพอถ้าเรามองแบบไม่ระแวงแล้ว การทิ้งโน้ตไว้แค่คนเดียวเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลดีแล้วนะ และนั่นครับจึงโยงเข้ามาสู่บทสรุปสุดท้าย ที่โต๊ะกินข้าว ซึ่งผู้กำกับนะครับก็หลอกคนดูและผมตอนอ่านได้อย่างสนิทใจ ด้วยตัวอะไรไม่รู้ที่มาเกาะคอพ่อไว้ แถมด้วยบทสนทนาที่เหมือนพ่อนั้นจะเป็นคนโดนเมิน เพราะว่าพูดมากอยู่เสมอทำให้บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย แล้วคิดว่าพ่อเนี่ยคงแค่โดนผีเข้าใกล้ ก่อนที่จะปิดฉากอย่างสวยงาม ด้วยฉากของพุดดิ้งที่ทำให้ผมกล้าพูดเลยว่า ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ ทั้งเวอร์ชันมังงะและอนิเมะครับ เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยทำออกมาได้ดีจริง ๆ ผมได้ feeling เดียวกับตอนที่ผมกำลังอ่านอยู่เลย ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากเลยล่ะครับ ที่ต้องบอกว่าทำดี เพราะว่าในมังงะที่ผมจำได้ว่าผมหลงไปอ่านในเพจแฟนแปล ซึ่งตอนที่ เก้า หรือว่าตอนพุดดิ้งนี้เนี่ยก็คือตอนแรกที่ผมได้อ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยประทับใจมาก และทำให้ผมชอบ และติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพราะฉะนั้นฉากนี้เนี่ยจึงมีความหมายกับผมมาก และที่ต้องชมผู้กำกับไม่ใช่เพราะว่าเขาแค่ทำมาเหมือนต้นฉบับ แต่เขานั้นได้แต่งเติมบางส่วนมาเป็นปมก่อนที่จะไประเบิดลงท้ายตอน เพราะในมังงะจู่ๆคุณพ่อเนี่ยก็โผล่มาตอนที่ เก้า เลยล่ะนะ ซึ่งผมที่อ่านตอนที่ เก้า เลยก็ไม่รู้อะไรก็คือเหมือนแค่ลูกสาวคุยกับพ่อ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าพ่อเสียชีวิต คือตอนที่ เก้า มันจบในตอนและเป็นตอนสั้นได้เลย ไม่จำเป็นต้องอยู่ในซีรีส์ ซึ่งมันก็ดึงผมเข้าไปในด้อมน้องได้อย่างไว แต่คุณโอกาวะเนี่ยก็ได้เติม และทำให้เราได้รู้บุคลิกของคุณพ่อก่อนทำให้ตอนโต๊ะกินข้าว คนดูเนี่ยก็หลงเชื่อสนิทใจเลยว่า ว่าคุณพ่อเนี่ยแค่โดนผีเข้าใกล้ ก่อนจะปิดตอนด้วยพุดดิ้งที่ทำออกมาได้ดีจริง ๆ ก็ขอปรบมือให้กับผู้กำกับนัก service คนนี้หน่อยละกัน และนี่ก็เป็นแค่คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมรับชมน้องเห็นผี แบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยล่ะ อย่าไปดูเลยไอ้พวก spoil ดูเองเราจะได้รักและเอ็นดูน้องแบบเต็มที่ละกันสำหรับใครที่ตามจากเวอร์ชันอนิเมะนะครับ มังงะตอนนี้วางขายแล้วนะ ก็อย่าลืมไปตามน้องกันด้วยล่ะ เพราะน้องในมังงะเนี่ยก็น่ารักเหมือนกัน แม้จะไม่เซ็กซี่เท่านะ แต่น้องก็น่ารักอยู่ดี ตอนนี้เนี่ยเล่มสองเปิด pre-order อยู่นะ มีของสะสมให้สั่งพร้อมหนังสือด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม